ตรงนี้
ตรงนี้มันมีน้ำกรด
เหตุผลเราจะเห็นว่าเพราะอะไรมันถึงไม่ได้ไฟ
สะดวกสะดวกสะดวกไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยว
เอาจะเอากี่ลูกก็ได้ทำให้
สาธิต โอ้โห
ไหวไหมพี่มา
หนักกว่า โอ้เดี๋ยวไม่ไม่ได้ไม่ได้มันมีน้ำกรด เดี๋ยวพี่ช่วย
เอ่อ
จับดีๆนะ
นี่เป็นกันแล้วน่ะ
เดี๋ยว
ระวัง
สีดำไหมสีดำไหม
ไม่ไม่ดำเท่าไหร่
ยังไม่เขย่า
อืมต้องเขย่าเขย่า ต้องเขย่า
นั่นไงดำแล้ว
เออดำดำดำเริ่มดำแล้ว
ใส่อยู่เหมือนกันนะแว่นตาแว่นสายตา ฟองเลยอ่ะ
นี่ครับน้ำกรดมาแล้ว เห็นไหมครับ
มัน
มันจะเสื่อมสภาพ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาน้ำยาล้างจานไปแช่ใหม่
ไม่เน้นยี่ห้อใช่ไหม
ไม่เราปิดยี่ห้อไว้ก่อน
ต้องพูดไม่พูดยี่ห้อนี่จ๋าบอกไม่พูดยี่ห้อนะ
เดี๋ยวพูดยี่ห้อน้ำยาล้างจานนี่
สีเหลืองเหลือง
เนี่ยทำให้อย่างเงี้ยถ่ายไว้ได้รู้
น้ำยางกัน
นี่ครับเพื่อทำให้มันคืนสภาพตัวเดิมและยางอ่ะให้ยางมันให้ยางมากลับเป็นสภาพเหมือนเดิมต้องใช้กับน้ำยาล้างจานจะสีเหลืองสีขาวสีเขียวสีแดงได้หมด
ขอให้มีความหล่อลื่นใช่ไหมจ๊ะขอให้มีความลื่น
นะครับอย่าลืมครับต้องใส่กระมังสีฟ้า
เพราะ
ชอบ
โอเคครับเป็นความชอบสุด
เชิญ
ต่อไปเราจะทำเสาแบตเตอรี่นะครับ
จะมาอีกคนนะอีสาวเนี่ย ก็พอดีอ่ะ ขานี้ดูดพอดีดูดพอดี ระวังนะมันกระเด้งขึ้นมานะ พอดูต่อไป
ดูยังไงว่าพอแล้ว
ใช้ความ
ตอนนี้ตอนนี้มีนะ อันนี้หลังจากเราลงไปผมว่ามันน่าจะขึ้น
การพอแล้วอาจารย์
อ่ะไปเทคืน ดูครับ ถ้ามันยังเดือดต่ออยู่ครับคือมันแบบมันร้อนมันเดือดมาปุ๊บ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 ก็ก็ยังพอมีหวังว่ามันจะได้แต่ถ้าเกิดทิ้งลงไปแล้วมันนิ่งเลยเนี่ยเรียบร้อย
มาแล้วใครเปลี่ยนท่ามาให้
กลับบ้าน
ทำไม่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
รอดูก่อนมันตุ้มก่อน
มันยัง คือมันต้องมีปฏิกิริยาใช่ไหมครับ
กระตุกกระตุกแล้ว
อ่าใช่มันจะต้องมีอากาศขึ้นมา
อาจารย์อ่า อ่าคือ
อ่าทีนี้พอไปให้มันขึ้นนะครับก็ยกใส่ไม้โยก เอาไม้มารองก้นมัน
อ่า อ่ามันต้องอย่างนี้โยก
เออ มันพูดนะมันพูดนะ
มันฟู่ฟู่แล้วมันฟู่ฟู่ใจเย็น
โอ้ยไข่ก็ไปผสมกันเลยเหรอ
บาด
เดี๋ยวหมอไม่
ใส่ไปจนเห็นน้ำน้ำน้ำขึ้นมาในช่องอ่ะ อ่าโอเค
เต็มแล้ว รูนึง
อ่ารู้ต่อไป
เออเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มมีปฏิกิริยา
ห้ารูอีกห้ารู
ไปไปไป
ต้องล้างกี่ครั้งครับอาจารย์
แค่มันหายฟองแค่นี้ก็ถือว่าได้แล้ว
เออ อาจารย์นั่ง
พอมันร้อนเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะขยายให้ สสารสีม่วงเข้าไปแทรกซึมทุกซอกทุกซอย
หน้ามาบน
ลมลมมันไปทางนู้น
เออใช่มันเย็นมันเย็นโอเคโอเค
ลมมันไปทางนู้นอ่ะ
โอเค
ไปยืนดมทำไมลมมันไปทางนู้น
มันทำไมไม่หดเนี่ย
นั่นเนี่ยเห็นไหม
มันหดจะระเบิดไง
หดจนระเบิด อาจารย์นี่ put the man on the right job เลยนะครับเนี่ย รู้เลย
สั่ง ต้องเป็นคนกล้าตาย
บีบเบาๆบีบเบาๆบีบเบาๆไม่ใช่บีบขึ้นมาให้มัน
บีบข้างนอกก่อนบีบข้างนอกก่อนแล้วค่อย บีบบีบก่อนแล้วค่อยสวนเข้าไป
บีบขึ้นมาดิ
ดู บีบวัดบีบวัด
บีบแล้วมาดูว่าข้างในอ่ะน้ำมีอะไรผสมไหม
โอ้
ไม่มีเลยครับเห็นไหมครับ
นิ่งเลยครับ
ติดแผ่นผ้า
เป็นไงครับ
หนักกว่าเดิม จมเลย
แสดงว่า
เทออก
ใช้ได้แล้วใช่ไหมอาจารย์
อันนี้เทออกข้างนอกได้ใช่ไหม
เทออกนอกเลย ระวังนะตรงนี้แรงมากนะถอยหลังมาทุกคนถอยมาสามสิบเมตร
เฮ้ย
อาจารย์เอา
จริงเหรออาจารย์
แต่ไม่งั้นแหละไม่ใช่อะไรปล่อยก็ปล่อยเลยเออปล่อย
มาคุณหมอ
โอ้โหความร้อนเยอะมากเลย
ปล่อยไปคุณหมอ
อาจารย์นี่แสดงว่ามีการ ปลดปล่อยพลังงานความร้อนออกมาใช่ไหมอาจารย์
เติมน้ำร้อน
ขอบคุณครับพี่
อ๋อเลยใช่ไหม
ยอดดีใจ
อ๋อรู้เลย
ลงไปลงมาดี
นี่อะไร
กำลังอิงทฤษฎีนะ
ยกตัวนิดนึง
พี่เรา ทันทีเลยได้ทีเสียบเลยเนี่ยไม่ปล่อยช่องว่างเลยอ่ะ
อ่ะ